ครูน้ำ Channel
ขวดเล็กที่เราตัดได้นะคะ ต่อไปเราจะนำขวดใหญ่มาตัดส่วนด้านล่างออกนะคะตัดแบบนี้เลย ระวังมือกันด้วยนะคะ นี่นะคะเป็นขวดทั้งสองขวดนะคะ ที่เราตัดออกมาได้แล้วนะคะ เราก็จะเอาขวดเล็กฝังลงไปในดินต้นไม้ที่เราจะรดน้ำนะคะ เราฝังไปแล้วมันก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเอาน้ำมาเทใส่ลงไปค่ะ ไปเราก็จะเอาฝาขวดใหญ่นะคะ มาปิดค่ะ นี่ค่ะ รูปร่างก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปการทำงานของเครื่องรดน้ำอัตโนมัติค่ะ คือแสงอาทิตย์ส่องลงมายังขวดให้น้ำระเหยกลายเป็นไอ แล้วหยดลงสู่พื้นดินท้ายทำให้ต้นไม้ได้รับความชื้น ขอบคุณค่ะ
ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนแรก สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้ตัดบริเวณส่วนล่างของขวดขนาดใหญ่นะครับ พอตัดเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือให้เอาขวด ขนาดเล็กที่ตัดแล้วนะครับ ใส่ลงในขวดนี้แล้วก็ใช้ดินกลมๆหน่อยนะครับ แล้วก็เติมน้ำเข้าไปนะครับ ต่อไปนะครับให้เอาขวดขนาดใหญ่นะครับ ครอบไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะได้แล้วครับเครื่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ แล้วน้ำมันก็จะระเหยนะครับเป็นไอแล้วก็ไหลลงสู่ดินนะครับ
เสร็จแล้วเอาเติมใส่น้ำขวดใหญ่เข้าไปในถังขวดเล็กค่ะ แสงอาทิตย์ส่องลงมายังขวดน้ำ น้ำระเหยกลายเป็นหยดน้ำตกลงสู่พื้นดิน ต้นไม้ได้รับความชุ่มชื้น
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูริหารัตน์ วันนี้ผมจะมาทำเครื่องรดน้ำอัตโนมัติครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการตัดขวดน้ำอันเล็กกับขวดน้ำอันใหญ่แล้วนะครับ แล้วเราก็เอาขวดน้ำที่มีน้ำอยู่ข้างในมาใส่ในขวดเล็กนะครับ แล้วเราก็เอาไปวางไว้ ตรงกระถางนะครับ แล้วเราก็เอาขวด ใหญ่มาครอบไว้นะครับ น้ำกับแสงอาทิตย์โดนกันจะกลายเป็นไอน้ำแล้วตกสู่พื้นดิน ทำให้พื้นดินชุ่มชื้น ขอบคุณครับ
ทำเครื่องรดน้ำอัตโนมัติครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือขวดน้ำขวดใหญ่และขวดน้ำขวดเล็กและน้ำครับ อันดับแรกต้องตัด ขวดน้ำขวดเล็กก่อนนะครับ อันดับที่สองก็ตัด ขวดน้ำขวดใหญ่นะครับ ส่วนขั้นตอนที่3นะครับ ก็เอาน้ำเทใส่ขวดเล็ก ครับ แล้วไปวางบนต้นไม้เลยครับ แล้วก็เอาขวดน้ำขวดใหญ่ครอบไปเลยครับ การทำของเครื่องรดน้ำอัตโนมัตินะครับ แดดจะส่องเข้ามาในเครื่องรดน้ำและน้ำในขวดเล็กก็จะระเหยกลายเป็นไอน้ำและตกสู่พื้นดินในกระถางครับ แล้วก็จะทำให้พื้นดินชุ่มชื้นครับ
ดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงเนมิกาสายทองคำวันนี้จะมาทำเครื่องรดน้ำอัตโนมัติ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมี มีดกรรไกร ขวดอันใหญ่ แล้วก็ขวดอันเล็ก แล้วก็น้ำ เรามาลงมือทำกันดีกว่าค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นเราก็มาเริ่มทดลองกันเลยดีกว่าค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาน้ำใส่ลงไป จากนั้นก็เอาขวดใหญ่มาครอบ จากนั้นก็มาดูตอนที่มันมี ละอองน้ำขึ้นมาดีกว่าค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เครื่องรดน้ำอัตโนมัติ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิริวากร อาจศรีอยู่ชั้นป .5/1 วันนี้หนูจะมาทำเครื่องรดน้ำอัตโนมัติค่ะ วัสดุอุปกรณ์มีน้ำเปล่า ขวดน้ำขนาดใหญ่ ขวดน้ำขนาดเล็ก กรรไกรค่ะ วิธีการทำคือนำขวดน้ำขนาดเล็กตัดส่วนบนออกเพื่อใช้ส่วนล่าง นำขวดน้ำขนาดใหญ่ตัดส่วนล่างออกเพื่อใช้ส่วนบน นำขวดน้ำขนาดเล็กที่เราตัดไว้มาฝังดินค่ะ และเทน้ำใส่ลงไป นำขวดน้ำขนาดใหญ่มาครอบค่ะ การใช้งานของเครื่องรดน้ำอัตโนมัติคือ ให้แสงแดดหยดลงส่องลงมายังขวด และจะมีไอน้ำเกิดขึ้นหยดลงมาสู่พื้นดินทำให้ต้นไม้ชุ่มชื้นค่ะ
ทำการขุดหลุม แบบนี้นะคะทำการขุดหลุมแบบนี้นะคะ แล้วนำน้ำใส่แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้น นำขวดน้ำขวดเล็กใส่ลงไปในหลุมที่เราเตรียมไว้ ขวดน้ำขวดใหญ่ ครอบขวดน้ำขนาดเล็กที่เราวางไว้ในหลุม แบบนี้นะคะ เรารอไปดูผลตอนเย็นกันค่ะ เสร็จแล้วเครื่องรดน้ำอัตโนมัติตอนเย็นกันค่ะ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของเครื่องรดน้ำอัตโนมัติอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะว่ามีการเปลี่ยนแปลง มีไอน้ำขึ้นนะคะ แล้วดินรอบข้างมีความชื้นนะคะ ขอบคุณค่ะ
พอตัดก้นของขวดขนาดใหญ่ออกนะครับ ก็ให้ตัดตรงฝาของขวดขนาดเล็กออกนะครับ พอตัดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เติมน้ำลงไปในขวดขนาดเล็ก พอเติมน้ำในขวดขนาดเล็กเสร็จนะครับ ก็เอาขวดขนาดใหญ่มาครอบไว้นะครับ แล้วก็เอาไปไว้ที่ใต้ต้นไม้ ที่เราจะรดนะครับ พอเราเอาไว้ใต้ต้นน้ำเสร็จเนี่ย ก็เอาไปไว้ตรงแสงแดดนะครับ แล้วน้ำเนี่ยมันก็จะระเหยเป็นไอน้ำนะครับ แล้วมันก็จะ รดน้ำต้นไม้ให้เราแล้วครับ
เครื่องรดน้ำอัตโนมัติค่ะ อุปกรณ์มี 1. ขวดพลาสติกใบใหญ่ค่ะ 2. ขวดพลาสติกใบเล็ก 3. กรรไกร 4. น้ำค่ะ ขั้นตอนการทำ 1. ตัดบริเวณก้นขวดขนาดใหญ่ออก 2. ตัดบริเวณส่วนบนขวดขนาดเล็กออก 3. นำขวดขนาดเล็กที่ตัดแล้วไปฝังลงในดิน 4. นำน้ำเทไปในขวดขนาดเล็กที่ฝังอยู่ในดิน 5. นำขวดขนาดใหญ่ไปครอบขวดขนาดเล็กที่ฝังอยู่ในดิน การทำงานของเครื่องรดน้ำอัตโนมัติคือ เมื่อแสงแดดส่องมาที่ขวด แล้วจะมีไอน้ำเกิดขึ้น ไอน้ำจะหยดลงมาสู่พื้นดิน จะทำให้ต้นไม้ได้รับความชื้น จบเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
ครูน้ำ Channel